เอาละได้เวลาแล้วงั้นสินะที่ฉันน่ะจะได้ทำการหนีจากไอ้ครูเวนนี่ มันเอาแต่สอนฉันยี่สิบสามชั่วโมงเลยอ่ะ <laughs> ได้เวลาแล้วอินทรีเถื่อนที่พวกเรานั้นจะทำการหนีจากครูนี่ ครูนั้นสอนพวกเรานั้นยี่สิบสามชั่วโมงจนพวกเราไม่ได้หลับไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกระสายตามัวปวดหัวเป็นไข้ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกระสับกระส่ายตามัวนะ <laughs> ครูครูครูนี่แน่นี่แน่นอนอยู่เหรอทำไมขึ้นสนิมแบบนี้นี่สงสัยถ้าครูนี่มาจิ้มเราเนี่ยเราตายเลยนะเนี่ยไม่พวกเราก็โอ้เชิด ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสมัยนี้เขาจะสอนเด็กด้วยการใช้หุ่นยนต์น่ะ เอาล่ะได้เวลาแล้วสำหรับการหนีเรียนนะเพื่อน ไปเลยพญาอินทรีเถื่อนไปเลยเพื่อน นี่พวกนายจะไปไหนกันอ่ะไม่อยากเรียนแล้วเหรอครูสอนตั้งใจสอนนะโอ้ยใครบอกว่าตั้งใจสอนวะฮะนอนแบบนั้นไม่เรียกว่าตั้งใจแล้วเฮ้ยนี่แกด่าฉันเหรอเฮ้ยกลับมานี่นะไอ้สมศรีเอ้ยไม่ใช่สมศรีโดเรมอน เฮ้ยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยมันตามหลังฉันมาต่อยๆเลยเนี่ยไปไกลๆโคอย่ามาอยู่กับผมผมไม่อยากอยู่ใกล้โค โอ้ยกลับมานี่นะเออ ฉันเชื่อใจในตัวนายนะอินทรีเถื่อนนายคงไม่พาฉันหลงทางเอาล่ะคราวนี้ฉันจะไม่ ฉันคิดว่าฉันจะต้องผ่านให้ได้เลยล่ะ ผ่านแล้วเย่เย่กูเข้ามาทำอะไรฉันไม่ได้เลยหุ่นยนต์เวนเข้ามาเลยเพื่อนเออดีมากเลยอินทรีเถื่อนเอาล่ะมาถึงด่านนี้แล้วในที่สุดฉันก็จะผ่านโว้ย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 หยุดก่อนไอ้บั๊กเดินอัตโนมัติโอเคด่านนี้ง่ายนะตัดไปด่านต่อไปเลยบดู เออกว่าจะผ่านมาได้แต่ละด่านในที่สุดโอ้ยเพื่อนตามมาเร็วเพื่อนนะอินทรีเถื่อนรีบปีนขึ้นมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยสวัสดีไอ้หุ่นยนต์เอาละได้เวลาแล้วเพื่อนเราจะต้องค่อยๆแบบระวังตัวนิดหน่อยนะเพื่อนไปเลยอินทรีเถื่อนนายก็แบบระวังตัวนิดหน่อยนะรถน่ะมันก็หายนะเพื่อนนายไม่ต้องไปสนใจเอาโอเคได้เวลาเสียงแข็งหน่อยแล้วโอเคตอนนี้โอ้ my god ฉันหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรตามหลังฉันมาเหมือนคราวที่แล้วนะฉันหวังว่ามันจะแบบเออไม่มีตัวอะไรอ่ะแบบเอาตัวแบบตัวละครก็ได้แต่แบบ ไม่ต้องแบบน่ากลัวมากโอ้ยไก่เวยมาหอนอะไรตอนนี้นั่นมันตัวบ้าอะไรวะน่าที่เดินตามหลังฉันมาเนี่ยเฮ้ยตัวบ้าอะไรวะน่ายิ่งกว่าหนอนอีกอย่าตามฉันมานะเฮ้ยน่ากลัวชิบหายเลยเมื่อก่อนคราวที่แล้วยังไม่น่ากลัวขนาดนี้เลยนะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตามหลังฉันมาแล้วใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยทำไมเรามันเดินเจ้ามันให้เราเดินกลับ เออกว่าจะมาถึงด่านนี้ปะโทกว่าจะผ่านไอ้ไส้เดือนนั่นมาได้โถยไส้เดือนสนิมเขลอะ <laughs> เฮ้ยเอาละอินทรีเถื่อนฉันว่านายก็น่าจะเหนื่อยเหมือนฉันน่ะเอาละคราวพวกนี้พวกเราอ่ะจะต้องจัดการในหุ่นยนต์โง่นั่นให้ได้นะด้วยพลังของการที่เรานั้นเป็นผู้เล่นนั่นเอง <laughs> เอาละฉันมาถึงด่านนี้แล้วเอาละเออหวัดดีเฮ้ยนี่มันเด็กยังไม่โดนเลย เอ้ยเอ้ยถึงแล้วโอ้ยกว่าจะถึงโอเคฉันรู้นายรอฉันนานมากเลยนะเพื่อนแต่ว่าเออรีบไปกันเถอะก่อนที่พวกเรานั้นเออจะโดนไอ้พวกเชียร์นะมันตามมาจับก่อนเอาล่ะรีบไปกันเพื่อนอ่าฉันรู้นะว่าภาพตอนนี้มันไม่สวยแต่ว่านายรีบไปก่อนเถอะตอนนี้เรารีบกดปุ่มให้ครบสามปุ่มก่อนเลยฉันไปดูพี่แปงมาแล้วเฮ้ยไอหุ่นยนต์เวนโอ้ยโอ้ยอย่าตามฉันมา เฮ้ยเพื่อนตอนนี้นายถึงไหนแล้วเพื่อน ไม่รู้ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ผ่านแล้วเว้ยอีกนิดเดียวโอ้ยอย่าตามฉันมานะบักหุ่นยนต์เวนไก่ก็หอนอีกแล้วโอ้ยไก่ไม่ใช่หมาเว้ยไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบหนีจากไอ้พวกเวรนั่นให้ได้ก่อนเออกว่าจะผ่านในแต่ละด่าน ผ่านแล้ว โอ้มาแล้วเหรอเพื่อน กูมาแล้วเพื่อน เอาละไปเลยเพื่อน ไปแล้วเว้ยไปเลยฉันหวังว่านายจะไม่หัวร้อนนะเมื่อคืนที่ฉันเล่นเกมกับนายนายแทบจะฆ่าฉันเลยอ่ะเอาล่ะฉันจะรอนายนะเพื่อนโอเคนะตอนนี้เรามาถึงด่านอะไรแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอเคผ่านแล้วเว้ยเอาละที่เหลือฉันก็แค่รอนายอะนะ โอ้ยทำไมมันกดกระโดดไม่ติดวะแม่งเกมกระจอกเซเปต่อมามันก็ไม่ผ่านด่านนี้สักที มันไปหัวร้อนมาจากไหนวะเฮ้ย <laughs> รู้ด่านแม่งโคตรยากอะ <laughs> โอ้ยโอเคตอนนี้ฉันโอ้ยนายก็แบบแม่รีบเกินฉันรู้นายหัวร้อนไปกระโดดข้ามแม่งเลยไปเลย จึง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 ถึงแล้วโว้ยเอาละถึงด่านปราบเซียนโอ้ยแล้วขี้มูกมันก็มาตันอะไรตอนนี้โอ้ยกระโดดลงมาปุ๊บมึงให้บาซูก้ากูมาเลยมาดีครับเหมือนหล่อมาเลยปิ้ว ปิ้วอีกสิบปีมั้งคงจะตายเนี่ยโอ้ยตัวมันก็ยังใหญ่ เอ้าตายแล้วโอ้ยตายโคตรง่ายเลย easy dude easy ไปเลยเพื่อนพญาอินทรีเถื่อนขึ้นมาขับรถบุ๊ทกันเลยเย่ในที่สุดก็ผ่านด่านนี้หลังจากผ่านไปชั่วโมงกว่าจะเล่นกันจบปะโธ่